กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จับมือหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกว่า 10 แห่ง จัดงาน Bangkok International Digital Content Festival 2025 ระหว่างวันที่ 25-28 สิงหาคม 2568 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์และโรงภาพยนตร์เฮาส์สามย่าน งานในปีนี้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 12 มุ่งผลักดันไทยสู่ศูนย์กลางดิจิทัลคอนเทนต์เอเชีย มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า 150 บริษัทจาก 12 ประเทศ พร้อมกิจกรรม Business Matching กว่า 850 คู่คาดสร้างมูลค่าทางการค้าไม่น้อยกว่า 950 ล้านบาท โดยงานเน้นโชว์ศักยภาพอุตสาหกรรมแอนิเมชัน เกม Visual Effect Character และสื่อดิจิทัล ภายในงานยังมีเวที Pitching นิทรรศการ showcase การสัมมนาและการประกาศรางวัล BIDC Award 2025 ถือเป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีโลก
ครับผมก็สำหรับงาน BIDC นะครับเราจัดมาต่อเนื่องนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 12 นะครับผมครั้งที่ 12 นะครับก็ เราเนี่ยคือต้องการที่จะให้ผู้ประกอบการด้าน digital content นะครับได้รวมกำลังกันนะครับ แล้วก็ขยายตลาดสู่ต่างประเทศนะครับ โดยนำ IP ของไทยเนี่ย service ต่างๆนะครับของไทยเนี่ยที่มีศักยภาพสูงนะครับได้รับการยอมรับในตลาดทั่วโลกนะครับผมครับผมในปีนี้นะครับก็จะเป็นปีแรกที่จะแตกต่างจาก 11 ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะปีนี้เนี่ยเราจะมีส่วนที่เป็น showcase นะครับที่เป็น hall ใหญ่ที่จะเปิดเป็น Public นะครับที่ผู้ที่สนใจ ผลงานด้าน digital content ต่างๆนะครับทั้ง character เกมแอนิเมชันนะครับรวมถึง Visual Effect ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาชมผลงานจากผู้ประกอบการชั้นนำในประเทศไทยได้ที่นี่ที่เดียวครบทุกเจ้าเลยครับผมใช่ครับในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีส่วนของ Business Matching นะครับซึ่งเราได้ เชิญ buyer ต่างประเทศนะครับที่เป็นตัวแทนผู้ประกอบการในทั่วโลกนะครับผมได้มาร่วมในส่วนของ Business Matching นะครับเพื่อหาความร่วมมือกันนะครับระหว่างผู้ประกอบการในไทยนะครับว่าสามารถร่วมมือกันต่อยอดทำ co-production หรือว่าเป็นตัวแทนนำ IP ของไทยเนี่ยเพื่อไปขยายตลาดในต่างประเทศครับผมครับผมสำหรับในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเสียงตอบรับของผู้ประกอบการในต่างประเทศเนี่ย เขามีความตั้งใจอยากจะมาร่วมงานนี้ตั้งแต่ปีก่อนๆแล้วนะครับผมก็ในปีนี้ก็เป็นโอกาสที่เขาได้มาร่วมนะครับผมส่วนผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็ค่อนข้างดีใจที่ปีนี้เราขยายตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ใช่เฉพาะส่วน Business Matching อย่างเดียวมีส่วน Showcase เนี่ยทำให้ผู้ประกอบการทั้งสเกลใหญ่และสเกลเล็กเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกันและมีโอกาสได้พบปะ buyer ต่างชาติได้ครับครับผมสำหรับความก้าวหน้าของดิจิทัลในประเทศไทย digital content ในประเทศไทยนะครับในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงที่กำลังเติบโตสูงมากนะครับผมทั้งในด้านธุรกิจด้านแอนิเมชันนะครับธุรกิจของ character นะครับที่ได้รับเรียกว่า เทรนด์แล้วก็การสนับสนุนต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็พวกด้านแอนิเมชันเนี่ยในส่วนของภาพยนตร์ต่างๆ ซีรีส์ไทยเนี่ยคิดว่าหลาย ๆ ท่านก็คงได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีการเติบโตมี IP ดัง ๆ มีคอนเทนต์ดัง ๆ เนี่ยที่เกิดขึ้นโดยในแพลตฟอร์มต่าง ๆ ระดับโลกนะครับที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ top hit ทั้งนั้นนะครับผมครับผมสำหรับรายได้ที่เกิดขึ้นในงานเนี่ย จากงาน Business Matching นะครับเฉพาะในส่วนงาน Business Matching อย่างเดียวเนี่ยเรามีคาดการณ์ ของ ยอดการเจรจาธุรกิจเนี่ย ไปถึง 800 ล้านนะครับผมซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะ ไปเกินกว่านั้นอยู่แล้วนะครับผมก็เพราะว่าปีนี้เรามีส่วนของที่เป็นโซน showcase ด้วยเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นส่วนที่สนับสนุนให้มีการเจรจาธุรกิจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตลาดจะโตขึ้นครับผมได้ครับสำหรับงาน Bangkok International Digital Content Festival นะครับหรือ BIDC 2025 นะครับผมปีนี้เนี่ยเราจัดตั้งแต่วันที่ 26 นะครับจนถึงวันที่ 28 นะครับโดย 2 วันโดยทั้ง 3 วันเนี่ยจะมีส่วนที่เป็น showcase แสดงผลงานของผู้ประกอบการมืออาชีพนะครับในเมืองไทยนะครับผมที่ อยากจะเรียนเชิญนะครับผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจหรือ ห้างร้านบริษัทหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่อยากทำการ collaboration นะครับว่าในประเทศไทยเนี่ยมี IP ต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายนะครับแล้วก็พร้อมทำงานระดับ professional นะครับเพื่อร่วมงานเพื่อต่อยอดขยาย IP ในประเทศไทยนะครับรวมถึงวันที่ 28 นะครับในโซนของส่วนที่เป็น House สามย่านนะครับผมก็มีการจัดแสดงนะครับแอนิเมชันชื่อดังต่างๆนะครับผมรวมถึงมีการแจกมอบรางวัลนะครับและการงานสัมมนานะครับที่เป็นประโยชน์มากนะครับ speaker แต่ละท่านที่มาจากทั่วโลกนะครับเป็นตัวที่เป็น top top แล้วยินดีที่จะมาให้ความรู้ ในด้าน digital content ด้านแอนิเมชันด้าน character ด้านวงการธุรกิจด้าน licensing ต่างๆนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ มาร่วมชมงานกันครับผม